อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ในปารีสกันต่อนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยคือดีต่อใจมากๆเนาะ ได้เห็นโมเมนต์เยอะแยะมากมายของน้องลิซ่านะคะ มีทั้งไปช็อปของทางซีลีนค่ะ น่าจะไปเลือกชุดที่จะใส่เข้างานในคืนนี้นะคะ ก็มีการส่งยิ้มนะคะ ด้วยสายตาหวานๆแบบนี้ค่ะ ให้กับบลิ้งค์ที่อยู่ในช็อปด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่น่าประทับใจนะคะ เป็นตอนที่น้องลิซ่าค่ะ ออกจากทางโรงแรม แล้วก็เจอกันกับบลิ้งค์นะคะ มีการบอกรักเป็นภาษาไทยกลางอากาศแบบนี้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
รักลิซ่า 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 We love you Lisa.
หุยหุยบลิงฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะก้าวหน้านอกจากจะหาธงชาติไทยนะคะมาห่มเพื่อที่จะเรียกสายตาของน้องลิซ่าแล้วเนี่ย ก็ยังมีการบอกรักนะคะ เป็นภาษาไทยให้กับเธออีกด้วยหรือคะเนี่ยอ่ะก็เขาก็รักของเขาอะนะคะ ดูสิคะตอนที่มีโอกาสนะ ได้ถ่ายรูปน้องลิซ่านะคะ แบบใกล้ชิดเนี่ย ก็จะต้องซูมๆนะคะ จนตาแตกซะขนาดนี้กันเลยเหรอคะแหมก็เอ็นดูเนาะ ทั้งคนถ่ายแล้วก็คนถูกถ่ายเขาจริงๆค่ะ เป็นโมเมนต์นะคะที่ชุ่มชื่นหัวใจกันทุกฝ่ายเนาะเมื่อคืนนี้ค่ะอ้อแล้วก็มีบลิงอินเตอร์นะคะ ตาดีค่ะ เขาบอกว่าเหมือนเห็นลิซ่าเนี่ยขึ้นรถไปกันกับคุณ Miles Kane วัย สามสิบหก ปีนะคะ ที่เป็นนักดนตรีชาวอังกฤษค่ะ เห็นว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ แล้วก็เคยเป็นหัวหน้าวง Last Shadow Puppet อีกด้วยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นการ์ดค่ะ แต่ว่ามีบางคนค่ะบอกว่าอืมไม่ใช่นะ เขาเป็นนักร้องนะคะ เอาบลิงคนไหนตาดีนะ ก็มาช่วยกันดูหน่อยละกันค่ะ ว่าใช่หรือเปล่านะคะ แอดก็ลองแคปแคปภาพลองซูมซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ คือต้องบอกว่าหน้าตากับทรงผมนี่ก็คือคล้ายกันมากๆอยู่นะคะ โอ้โห ในหนึ่งวันของน้องลิซ่าในปารีสเนี่ยก็ทำอะไรนะคะ หลายอย่างเยอะแยะมากมายอยู่นะคะคุณผู้ชม แอดก็เอาความเคลื่อนไหวของเธอมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า